วันนี้เราจะไปไหนอ่ะ
จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่อควาเรียมสมุทรสาคร ตอนนี้เขามีเปิดเข้าชมฟรี
อ๋อเหรอ
เราจะพลาดของฟรีไม่ได้นะ
เราจะไปดูสัตว์ใต้ทะเลใต้น้ำประมาณนั้นใช่ไหม
น่าจะประมาณนั้นพี่กรณ์
เหมือนที่เราไปเที่ยวในตัวเมืองใช่ไหม
เหมือนที่ Sea Life ที่พารากอนใช่ไหม
พารากอน
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเหมือนหรือเปล่านะ
ประมาณนั้นไหม
จะเป๊ะหรือเปล่าไม่รู้ แต่คิดว่าก็น่าจะพอๆกันแหละ แต่ว่านี่มันอยู่ตรงนอกเมือง
แล้วเสียค่าเข้าปะ
ตอนนี้ไม่เสีย
ตอนนี้ไม่เสียนะ
เออ
โอ้แจ๋วไปเลยทีอย่างเงี้ย แล้วตอนนี้เราอยู่ตรงไหนกันแล้วเนี่ย
นี่ใกล้ถึงแล้วอีก2 โลครึ่ง
สะพาน อะไรอ่ะ สะพานมหาชัย
สะพานมหาชัยซีวิว
ซีวิว <laughs> อีก2 กิโลครึ่งนะ โอเคเดี๋ยว
อีก2 โลครึ่ง
ไปดีกว่า ของกินก็ไม่ต้องห่วงนะทุกคนไม่ต้องเตรียมของกินมานะมันมีขายนะครับเยอะค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เปิดไม่นานทำไมดูเก่าจัง <laughs> ก็ดูค่อนข้างจะเก่าๆนิดนึงครับอาจจะจงใจให้มันเก่าแล้วครับ
ดูคนดิ จะดูปูม้า จะดูปูม้า ขอถ่ายรูปเลยให้อย่างนั้นนะ
วันนี้ PK Travel for you นะครับจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเที่ยวศูนย์แสดงสัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครกันดีกว่านะครับ ที่นี่เพิ่งเปิดใหม่นะครับทุกคนเป็นน้องใหม่ไฟแรงกันเลยทีเดียว แล้ววันที่เราสองคนเนี่ยได้ไปนะครับก็ยังเข้าฟรีอยู่นะทุกคน เพราะว่าเปิดใหม่ไม่นานก็เลยแวะไปสักหน่อยนะครับเพื่อไปเก็บบรรยากาศไปเก็บภาพวิวมาให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่าบรรยากาศภายในของศูนย์แสดงสัตว์น้ำจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยเป็นเช่นไรบ้างเพื่อมีประโยชน์กับหลายๆคนที่ต้องการแวะมาเที่ยวนะครับ ส่วนสำหรับการเดินทางมาเที่ยวที่นี่นะครับก็สามารถมาได้ทั้งเส้นพระราม2และก็เส้นสมุทรสาครนะครับก็สามารถปักหมุด GPS ตามทางมาได้เลยนะครับส่วนสำหรับคนที่ไม่มีรถส่วนตัวเลยนะครับและต้องการอยากจะมาเที่ยวกับเขาบ้างก็สามารถนั่งรถตู้หรือนั่งรถไฟนะครับจากสถานีวงเวียนใหญ่มาที่มหาชัยได้เลยครับจากนั้นนะครับก็จ้างวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาที่ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาครได้เลยครับ ที่นี่นะครับก็จะมีของขายด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูของขายกันนิดนึงนะ
ใช่
โอเค
ของกินเยอะมาก
ของกินเยอะนะ ลองดูเลย นี่ครับก็ จะมียำปูม้ายำของสดครับ แล้วก็มีชีสบอลขนม ก็มีถั่ว เกาลัด น้ำผึ้งมะนาว
แล้วเราดีต้องกินน้ำผึ้งมะนาว
มีน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็ เนี่ยครับของขายเยอะเลยนะแล้วก็คนเยอะมากครับส่วนตรงนี้จะเป็นทางเข้าทุกคน ตรงนี้จะเป็นทางเข้าก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนะครับ มาดูของกินกันก่อนครับ นี่มีลูกชิ้นทอด มี ไอติมหลอดมีปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกบด
ปลาหมึกบด มีอะไรน้ำกระเจี๊ยบข้าวไข่เจียว สลัดโล ตัวนี้นอนสบายเลยมีหมอนด้วย นอนหนุนหมอน <laughs> โอ้ยหลับปุ๋ยเลยอ่ะหลับตาปีเลย
เออ คนมาอยู่ใกล้ๆยังไม่รู้เลย
<laughs> อ๋อนี่เป็น ขนม
เผือกทอด
เผือกทอด เฉาก๊วยโบราณ
เฉาก๊วยนมสดจ้า
มีเคฟปั่น ซาลาเปา อ๋อ ซาลาเปารูปการ์ตูน เชียว แล้วก็มีลูกโป่งนะ ตรงนี้เป็นขนมทาโกะ นี่ ลูกโป่งด้วยครับ ก็มีของเล่น
มันเป็นแนวของกินเล่นรองท้องอ่ะ
ให้ดูบริเวณตรงนั้นหน่อยหนึ่งครับ ก็จะเป็นตรงนี้ยังฟรีอยู่นะครับเมื่อกี้ถามแม่ค้าแล้วแม่ค้ายืนยันว่ายังฟรีอยู่ตอนนี้ ตรงนี้เป็นที่พักเหรอ
ใช่ซื้ออะไรไปนั่งกินพักเย็น
อ๋อ แล้วก็ซื้ออะไรมานั่งกินตรงนี้ได้ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับที่พัก ก็ ยังไม่มีโต๊ะยังไม่มีอะไรนะครับยังเป็นโล่งๆแบบนี้อยู่นะครับทุกคนยังเป็นโล่งๆอยู่ครับ ก็ ก่อนเข้าก็ต้องถอดรองเท้าด้วยครับ
อะไรคะ
ลูกชิ้นปลาระเบิดครับร้อนๆเลยครับ
ลูกชิ้นปลาระเบิด
ปลาระเบิดอาร์เจนตินาเลยครับ
<laughs>
ชิ้นน้อยๆไหมครับลูกชิ้นน้อยๆก็มีนะครับ
จุดถ่ายรูปครับตรงนั้นก็จะเป็นรูป ปลาโลมา
ปลานีโม่
ปลานู่นปลาโดมาเฮ้ยไม่ใช่ปลาวาฬ <laughs> นู่นอ่ะใหญ่สุดเลยอ่ะ
อันนี้ปลานีโม่
อ๋อแล้วก็ตรงจุดถ่ายรูปก็คือปลานีโม่ครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับคนค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับให้ดูบรรยากาศโดยรวมๆกันสักนิดนึงครับ นี่ก็เป็น ปลาวาฬที่พุ่ง ขึ้นน้ำนะครับ เอ๊ะเปิดไม่นานทำไมดูเก่าจัง <laughs> ก็ดูค่อนข้างจะเก่าๆนิดนึงครับอาจจะจงใจให้มันเก่าแล้วครับ โอเคอันนี้ก็คือจุด น่าจะเป็นจุดที่โดดเด่นทางอากาศครับคือมองจากแผนที่มาก็จะเห็น ปลาวาฬตรงนี้แหละครับและตรงนั้นก็จะเป็นป้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป้าย ถนนพระราม2สมุทรสาครครับมันก็มาได้ทั้ง พระราม2นะครับหรือจะมาทางเส้นสมุทรสาครก็ได้เช่นกันนะทุกคนผมมาทางเส้นสมุทรสาครครับ มาเส้นสมุทรสาครก็ผ่าน มหาชัยอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ยิงตาม GPS มาเรื่อยๆครับและตอนนี้รถก็กำลังจะเข้ามาเรื่อยๆเลยทุกคนเห็นไหม รถเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลยเยอะมากครับแล้วก็จะเลี้ยวปั๊บแล้วก็เข้าไปสู่ ศูนย์ แสดงสัตว์น้ำนะครับ ตรงนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูไอ้ตรงจุดถ่ายรูปกันหน่อยนะครับตรงปลานีโม่ครับ เป็นจุดเช็คอิน เป็นจุดเช็คอิน เด็กๆชอบมาก นี่ก็สวยงามเลยครับแล้วก็จะติดปลาวาฬด้วยนะครับทุกคน นี่ถึงแล้วสมุทรสาครนะก็จะเป็น แอดตรงนี้ครับตรงนี้ด้านซ้ายมือของผมครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มีปูมีปลาครับ น่ารักเชียวครับตอนนี้มีปะการังด้วยทุกคน
โทษนะคะสอบถามอะค่ะถ้าหากว่าหมดช่วงฟรีเนี่ยคิดค่าบริการเท่าไหร่อะ
20 บาทเองครับ
เท่าไหร่นะคะ
20
20แล้ว
เด็กเด็ก10 บาท
เด็ก10 บาทผู้ใหญ่20แล้วถ้าเป็นต่างชาติ
ใช่ ต่างชาติก็เท่าเท่ากันหมดเลยใช่ครับ
เท่ากัน แล้วจะเปิดฟรีถึงเมื่อไหร่อะคะ
ยังไม่มีกำหนดเลยครับ
ยังไม่มีกำหนดอ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
ใช่ ครับยินดี
ก็คือเปิดฟรีไปก่อน ถ้าอยากจะรู้ว่าเปิดฟรีถึงเมื่อไหร่ก็ ไป ดูในหน้า Facebook แล้วกัน Facebook ของเขาก็จะเป็นสาครอควาเรียม ศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร ทุกคนดูปูสิ ใหญ่ด้วยสวยด้วยกล้ามแน่นมาก กล้ามแน่นมาก อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าของอควาเรียมนะคะ แล้วก็ด้านข้างๆเนี่ยก็จะมีป้ายที่เขาเอาไว้แบบถ่ายรูปเช็คอินเฮ้ยว่าเรามาถึงแล้วไปดูกัน เดี๋ยวพี่กรณ์ถ่ายรูปตรงนี้ให้หน่อยดิ เฮ้ย เมื่อกี้ลืมบอกว่าปิดวันพุธ อย่าลืมนะว่าที่นี่เนี่ยเปิดทุกวันนะคะ ก็จะมีวันที่ปิดอยู่วันเดียวก็คือวันพุธเขาจะปิดบริการนั่นเองนะคะ หลังจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันแล้วปะเหอะ มันร้อนมากเลย โอ้ยข้างในเย็นมากเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละอันเลยละกัน อันนี้ก็จะเป็นปะการัง ไม่รู้ว่าจริงหรือเทียมนะ แต่ว่าด้านใต้เนี้ย เห็นไหมคะ อันนี้ปลาอะไรหรอ ปลาอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ อ๋อ นี่ปลาข้างตะเภา ตู้นี้เป็นตู้ปลากระเบน ส่วนตู้นู้นจะเป็นตู้ เฮ้ย เป็นตู้ปลาฉลามหางไหม ปกติแล้วเคยได้ยินแต่งูเขียวหางไหม อันนี้เป็นปลาฉลามหางไหม เดี๋ยวให้พี่กรณ์ไปถ่ายรูปให้ดูด้วยนะว่าปลาฉลามหางไหมเป็นยังไง อย่างนี้เรียกว่าปลาฉลามเหรอ มันไม่เหมือนเลยเนาะ เหมือนปลาฉลามไหม ไม่เหมือนอ่ะ ตัวเล็กมากเลย มันเหมือนปลาตะเพียนเลยอ่ะ ตู้นี้เป็นปลากด แต่มันเหมือนปลาไหลเลยว่ะ มันใช่เหรอวะพี่กรณ์ปลากด
ปรากฏว่าเป็นปลา
ปรากฏว่าเป็นปลาไหลปะเนี่ย เฮ้ย แต่ที่ว่าที่นี่ไม่ มันเหมือนปลาไหลอ่ะ
เออ
เหมือนปลาไหลไฟฟ้า
เออมัน
เหมือนปลาไหลบอลเล่อะไรพวกนี้อ่ะ
เหมือนงู มีตัวเดียว
มีตัวเดียว โอ้โห ทุกคน ดูคนดิ คนหนีร้อนนะ ไม่ได้อยากดูปลาหรอก หนีร้อน ข้างนอกมันร้อน
ในเย็น
ข้างในเย็นมาก ไอ้นี่พี่กรณ์มาดูปลานี้ต่อ ไม่ใช่ปลา แต่ว่ามันเป็นหอยกระโจงโดง หอยโจงโดง หอยโข่งทะเล ไม่เห็นตัว แต่ว่าเห็นแต่ตรงนี้ของมันเฉยๆอ่ะ อันนี้คือลำตัวมันเหรอ เนี่ย จะดูปูม้า จะดูปูม้า ตอนนี้คนดูเยอะมากเราก็ต้องค่อยๆแบ่งกันดู หูตัวใหญ่มากพี่กรณ์กล้ามใหญ่โคตรอ่ะ หุยดูมันทำปากดิ ขอถ่ายรูปเลยให้อย่างนั้นนะ
ใครอยากกินกาแฟอะไรก็ต้องหามานะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตรงนี้ยังไม่มีร้านกาแฟ ยังไม่มีร้านกาแฟแบบ ที่เป็นร้านใหญ่ๆนะครับแบรนด์ดังๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ค่อยมีแต่น้ำมะพร้าวมีแน่นอนนะ <laughs> ลูกเท่าไหร่นะ
ลูกละ20
ลูกละ20
รสชาติธรรมชาติแล้วก็
รสธรรมชาติ
เนื้ออ่อนมาก
เนื้ออ่อนมากเลย
รสมา
รสก็มาด้วย <laughs>
นี่มะพร้าวแท้แค่ไหน ไอ้นี่มันยังอยู่เลยเปลือกมันอ่ะอุ้ย
อืม อืม อร่อยเลยนะ
ในส่วนของป้ายแสดงชื่อสัตว์เนี่ย
อืม
กับในสัตว์ที่อยู่ในอควาเรียมของเขาในน้ำของเขาอ่ะ
อืม
มันไม่ตรงกัน
ใช่ๆอาจจะเป็นยังใหม่อยู่
หลายอันเลย อาจจะยังใหม่อยู่อาจจะยังหาพันธุ์สัตว์ปลามาใส่ยังจับปลามาใส่ไม่ได้หรือเปล่า
อือหือ ก็ โอ้เหมือนเขาจะกำลังพัฒนานะว่ากำลังจะทำไอเนี่ย
เหมือนกันจะสร้างสะพาน
สร้างสะพาน
เนี่ย
ให้ดูป่าชายเลนกันเนาะ
เออถ้าทำได้นี่สวยมากเลยนะ
อืม ทำได้นี่ work เลย
เปิดเป็นคาเฟ่ด้วยค่ะ
ในอนาคตเขาอาจจะทำ เป็นทางเดินป่าชายเลนนะ ก็อาจจะสวยเลยมีตรงนู้นด้วยเนี่ยเป็นวงกลมเลยอ่ะมันเป็นวงกลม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 เฮ้ยเจ๋งว่ะในอนาคตนี่เราอาจจะต้องมาย้ำกันอีกรอบนึงนะ
นี่ไงตรงนี้มันเป็นฝั่งที่เขาต่อออกมาเป็นไปได้นะเนี่ยพี่กรณ์
ใช่ เป็นไปได้ก็อาจจะทำแล้วก็ยาวไปเลยนะ สวยแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเมฆจะมาแล้วนะ ฝนก็กำลังจะมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัว
นี่ไงลงเม็ดแล้ว
ใช่ลงเม็ดแล้ว
เที่ยวหน้าฝนก็ต้องทำใจเว้ย
เที่ยวหน้าฝนก็เป็นอย่างนี้แล้วล่ะนะ โชคดีที่เราเอาเสื้อกันฝนมา
ถ้าเราร้อนเราก็ตากฝนว่าให้เปียกฝนอาบน้ำไปได้เลยเอาสบู่มาปะ
<laughs> เอาสบู่มา ด้านตรงนู้นก็คือศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำ ตรงนี้อยู่ด้านหลังด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้แหละครับก็จะเป็น ที่ ในอนาคตอย่างที่ว่าไปครับอาจจะ เห็น หลบฝนก่อนไหมอ่ะ
เดี๋ยวหมวกเปียก
อ๋อเดี๋ยวหมวกเปียก เดี๋ยวเก็บหมวกก่อน
แล้วตรงนั้นมันก็หลบฝนไม่ได้นะนั่นน่ะ
เออเออว่ะ <laughs> โอ้ ตกแรงด้วย